สวัสดีครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ ของแท้ครับ ของฝากชัยภูมิครับ
โอ้โหเงินเลยตายปางเว้ย เงินเนี่ยละลายจะตายปางเงินลายตังเหรียญ
อืม
ละลายตังเหรียญเด้ กัดกันก็ก๊อตแล้วเด็ก
อ่าแต่ทุเรียนทุเรียนสาวน้อยก็เบิดสามพันเหรอ สามพันกว่าเนาะ
คนคนบ้านปลานะเพิ่งออกจากป่ามา
สี่พันเนาะ โมเดีย
เออเพิ่งออกจากป่ามา เป็นคนในเมืองนะ
เนี่ย
ที่ผู้สาวอะ
บางนี่เนี่ยบอกผลหมากรากไม้มันก็บ่กินมาหมอเนี่ย อ่ะ
ซื้อบอกเสือบ่ซื้อเสือบ่ซื้อแม่กินได้หมดก็ได้
เดี๋ยวสีแล้วบ่มักแล้ว
เรามาร่นแบบมี
<laughs> ดิ โอ้ประทานไป ครับ เปิดเลี้ยงกันใต้ไร่แล้วครับหลายร้านครับพี่น้อง ครับ อันนี้คือสี่แยกหนองบัวแดงครับ ที่หมองที่เขามาจอดซื้อทุกเที่ยแล้วครับ มื้อนี้บ่ได้เอารถตู้มาส่งครับ เพราะว่าต้องการความรวดเร็ว เอาน้องฟอร์ดมาครับ เขายังเหยียบจวดดีกว่ากัน โอ้เนี่ยแห่งกับมีตัวเนี่ย พอบอกพอบอกเอาลายๆแม่ แม่เนี่ยสดเพิ่นเริ่มขาดแล้วเตี่ย โอ้ โอ้เอียงอยู่เนาะนะโอ้ ใจให้แล้วปะ ขอบคุณครับ ฮะ
จะมองนายมอง
เออ ของเขายังมาทันได้เลี้ยวกันเนี่ยเนี่ย บอ บอบอบอมันต้อง มือนี่แหละ
อันนั้นบ่ไปสูง
พูดบ่เห็นหน้าเลยอ่ะเบียร์ผมอ่ะสองปองอ่ะ
เฮ้ยมึงเอาปีเก็บไว้ก่อน
มึงเอาไปให้เราแล้วดิ
บ่เลี้ยว อันนี้แล้ว ว่าไปฮอดบ้านนี่ยอมบ่ซั่นดอกยายอ่ะซั่นดอกยอมบ่ซั่นเด้
มีตำรวจหรอกด้วยอยู่อันน่ะอันเนี้ยเราซื้อเชียงไง
บ่ได้ไปฮอดพุ่นนี่ล่ะ
เออเขาเลี้ยวออกเอาซุม
เลี้ยวสวนสัตว์ดีไหม
แต่นี่ซียอมบ่เนี่ยเหรอ ตลาดตะมักเนี่ย
ยอมยัง
โอ้พากูชี้อ้อมไปไกลแท้ในวันที่เนี่ยเนาะ เอาไหนวะ ไปรถไปทางนี้แหละ
ทางไหน
ไปห้วยหาดนี่แหละ
ช่วงแต่นี้อย่างดิ
เออมึงเล่นไปส่งผู้เดียวเดี๋ยวมันจังบ่จังสบายใจดิ
เออสั่งก็ได้
เออให้มัน ทุกข์อยู่กับไอ้พอ ไม่ต้องกับไอ้ดอกบอกทุน กับน้องไตเติ้ล ให้มันดี กับไอ้หมักกับตะละนะ
ไอ้มากับบ่ยากดอก ลีลาน่ะ
โอ้
จะว่ากับผู้ยังพ้นติดตอนน่ะ
ศาลจังหวัด อ่ะ
เขาทางเดียวล่ะ
จะบอกมือเลี้ยงไปละกินข้าวแล้วนะจังไปเนาะจังไง
<laughs> แล้วก็ใหญ่เจ้ากินเนาะ
โอ้เอ้ยกินยังแล้วสู
โอ้ยากดอกไปเอาใกล้บ้านไอ้โคตรน่ะนะ ว่าใจสีให้สองตัวแล้วเอากินก่อนเลยปิดวงไม่ต้องไปกิน <laughs> ผมเอาก้อนปิดวงได้บอกว่าไง
แล้วไปแล้วก็หายรถแล้ว
ไปรถด้วยเนาะ แต่ช่วงนี้คิดก็เบารถแล้วเนาะ ยากอย่าง เฮ็ดช่วยกันกับบักลั่น
หยัง
เนี่ย
<laughs> นี่หยังเลย
ย่านได้ ได้ได้เฮ็ดเวียกเนาะย่านได้
โอ้เฮ็ดเวียกอีหยังกูยังบ่ทันรู้เรื่องอีหยังอยู่เดี๋ยวนี้
มีน้ำมึงเนาะ ขันได้ไก่น่ะไปเฮ็ดไก่ซอยกันต้มกินต้มไก่
ไปเฮ็ด โอ้ยบ่ได้ยากดอก
เออ ใจยัง
ไปเที่ยวก่อนใกล้บ้านบักลานแล้วดิ
ยัง
เที่ยวก่อนนี้ต้มเที่ยวก่อนใกล้บักลานด้วย
เออก็นี่ไก่เย็นสีเมีย
อืม
แต่ว่าไปเฮ็ดซอยกัน
เราเอาไว้เด้อยู่
อยู่บ้านหลังไหนนั่นล่ะ
โมเมนต์อยู่ โมเมนต์อยู่หลังนอกคนเลย
บ่
ไอ้บ้านหลังไหน
เอาไปตัวนึงก่อนกันเลยตัว ตัวนึง ไม่ได้ปิดวง
เอาแต่พดบอกว่าใกล้เรา เกือบร้อยแล้วเนี่ยกินได้แล้ว
อะไรนะ
มันน้อย
เนี่ยเรายังถามอยู่
มันน้อย
นั่นแหละ
นอกจากอีเสริม
นี่ไงสวนสัตว์
อ่า
มันไม่มีอะไรหรอก
หลังจากออกจากชัยภูมิมา
เออเขายกเลิกแล้ว
เจ็ดโลครับส่งตลอก่อนครับ
ที่สวนสัตว์
แล้วเราก็เดินทางไปอีกเกือบสามสิบโลครับ
เขาปิดแล้วไม่มีอะไรเลย
เพื่อจะไปบ้าน ห้วยตะแคงและโนนเลี่ยม นี่ครับตลออยู่บ้านกันนี่
บอกจอดเตลิดจากน้อยว่าท่านว่าอ๋อ
เออพอดีเลย
ตะเลือดหมายถึงตะเลือดหมองเก้าที่มันเคยจอดนะ
อย่างนี้ของเขาก็ได้ โอ้ทุเรียน
โอ้
ถือ
ซื้อสองเลยพูดดิ
โอ้
โอ้ถือหน่วยกันเด้อ หน่วยของข่อยอยู่ไสเนาะ
เหรียญ เหรียญไว้เน่าไว้กันนะ
มันหยิบปั๊บหยิบปั๊บต้องเบิ่งเด้อ
ครบแล้วจี
เป็นว่ามันกันอยู่
จากแล้วกู กูกู
เอารถเอารถหยิบหน้าแดงเอาไปรถ
เพิ่งจะว่า หวยไงเมื่อกี้น่ะ
พูดอะไร
เมียนพูดน่ะนะ
อ๋อของมึงมันอยู่กับหลังผาพูนใส่กระเป๋าไอ้มากกูล่ะแต่มากกูล่ะกูเป็นคนเอาเมียนแท้ๆเนาะ
เนี่ยเดี๋ยวอู้เดี๋ยวที่ว่า
เอ๊ะฝั่งซ้ายมือนะ
เอ๊ะน่ะเอ๊ะฝากป้ายนะเอ๊ะโค้งรถจอดอยู่น่ะ
ถังขยะนะ
อืม เบิ่งไว้ด้วย
นี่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 
เนี่ย
ถ้ามามองขายหลวงพ่อนี่
นี่ก็แม่นนี่นี่
เรียกเอาได้เนาะ
นี่อูนึงก็แม่นนี่
อันนี้ก็แม่นนะ
โอ้ยมันกูมันหลายรถมันหลาย
อืม หมดไรวะ
มันยอมรับชิวดอกมันเป็นคนรู้จักกันเนาะ
ตอนนั้นก็สอบรถใหญ่บ่
ซ้อม
ซ้อมเพื่อน
รถใหญ่
เอาทุกอย่างเราไปเสิร์ชนะ ตอนไปคู่ยังซ้อม
บ่มีไว้เมื่อนี้ไว้ ปกติตำรวจ ตั้งด่านอยู่หม่องหน้าวิไลเนี่ยครับ บ้านเมื่อนซอยอย่างซอยสามหมดละ
แม่นครับแม่น ตะพ่อผมกับพระเอิ้นซอยสามซอยสามนั่นน่ะนาวิไลเนี่ย บัตรตะลอบัตรว่าอยู่คุณซอยสามหมดวะ
<laughs> มันคนละบ้านวะอันนี้
เนี่ย ซอยสามอ่ะ
นี่ของก็มีหมู่สามมันได้มึงไงนะ
ไอ้ฟังทั้งเราอยู่นั้นเป็นบ้านอย่างมุเนี่ย
บ้านยังบาคือกันนั่นล่ะ
เอาขึ้นเป็นยางบ้าเตี่ย
ครับ
อันไหน
มองพยีรอยนั่นอยู่นั่นน่ะมัน
ซอยสามซอย
มันขึ้นซอยหนึ่ง
ซอยหนึ่ง
ครับ
มันขึ้นซอยหนึ่ง
นะครับ
เข้าไปค่อยเป็นหอยยังบ้า
มองผมว่าขายของเก่าครับ
มันก็เป็นหมู่บ้านยังบาเขาหลังมันขึ้นเป็นหมู่บ้านเดียวกัน
เอ๊ะอันนี้ซอยซีเนี่ยแม่นอยู่ดอก
เออ
อันนี้ซอยซีเนี่ยตลกหินแล้วเนี่ย เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ